ได้บ่
เด้ปลาหมูเต็มน้ำอยู่
ถือบ่ปลา
บ่มันขึ้นอยู่
โอ้มันบ่อนอยู่ปลาหยังดอกปลาเข็ดมั้ง ไปครับสิพาไปเบิ่งเพิ่นได้ปลาหมู เต็มแหอะยะ เพิ่นไปงานหินมาเอาหันเนาะครับเนาะ ผมพายเรือลงไปไปถามเพิ่นเบิ่งอยู่ว่าเพิ่นบ้านปลาอีหยัง บ่ได้ไปแวะเพิ่นนะครับ เปิดอีพ่ออีแม่ อู้ย สุ่มเอาผู้เดียวเนาะเจ้าเนาะหูห้องมันเนาะ ไปเบิ่ง เป
เดี๋ยวิ
ด อายะศิล
มันวานขั้วมันกันมันว่างแหลงซื่อๆของมันสิได้หลายกว่านี้ ไปวานขั้วแล้วก็แหมันก็กว้าง มันก็เลยตอมยาก
ไปแม่ตาจา
ไปแล้ว
ไปละบ่ ไปอีหลีนะ ไปบ่ได้ ไปได้จังได ปลาหมูมีแต่ใส่งามๆ เบิ่งตัวปลาหมู4 เส้นได้นี่
อืม
โอ้ปลาหมู4 เส้น โอ้ของเพื่อนดอก ตรงที่ละ
แล้วจะได้ก็บ่เห็นมาตึกไปอยู่ทางไหนซุมื้อ
โอ้ค่างานดิครับ บ่ได้ดอกค่างานละ
บ่ก็คือว่าดอกปีนี้ป้าบ่นี่
ช่วงนี้ ป้าก็บ่ค่อยแกนน้ำเนี่ย
เออบ่เราใจบ่นี่ มานี่เดี๋ยวสิได้ตึกจนย่างจนเมื่อยเล่นน้ำจนเมื่อยก็บ่ได้
ผมมาอยู่มายังมื้อคืน
เออ
ก็บ่ค่อยได้
มันก็บ่ใครได้มาเลยเฮ็ดงานคือกัน
ป้ามันบ่หลายปีนี้ป้าหางแห้ง ปลาเงียง
ดีเลยดีได้มาบ่นี่เขา งานปูนบ่เข้าก็เลยหยุดได้หยุดได้โอกาสมาเลย หาโอกาสจังซี่ที่กันงานบ่ของบ่เข้ากันได้มาอันคือแห
โอ้ ขากอยู่ปลาหมูแหมหมานอยู่ดอกเจ้า มันซ่อนอยู่ ฟ้ามันถอยออกได้ข่อยว่านี่
เออ
มันถอยออกจากไอ้นั่น
เอาแหขาดลงไปได้บัดว่ามันแหหน่อยว่าใส่โยนมันโยนง่าย
บ่มันขาดมันก็บ่อันนั้นดอก
ขาดก็บ่อันนี้ดอก
ข้ามาขั้นปลาหมูนั่นแต่มองขาดมันก็ยังถือก
เออ
โอ้ย มันดุดค่าอย่างเดียวเลยซุ่มนี่
อืม
ปรากฏกับตัวงามอยู่เด้ ปรากฏ กับพ่อได้อยู่ แต่ว่าอยากห่างพี่นี่แต่ว่าป้าเนี่ยจากตัวงามอยู่แต่ว่าห่าง
ห่าง โม่ไปหาอบต ผมก็เอาของมา